รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมวันนี้ผมก็นำ เกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น POK ที่เคยเล่นด้วยกันมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับผม ฝั่งสีขาววันนี้เป็นของ AI นะครับ ฝั่งสีแดงเป็นของผู้เล่น POK สำหรับเกมนี้เกมในกระดานนี้จะมีรูปแบบการผูกหมากแล้วก็รูปแบบการถอดหมากขยายหมากเข้าทำแต้มเข้าทำลูกจนแบบไหนให้เราได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็เอาไว้ศึกษาเพื่อเป็นไว้เพิ่มวิทยายุทธให้กับพวกเราเราไปเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับ AI เลือกทะแยง เม็ดตัวนี้ขึ้นมาครับ ฝั่งผู้เล่นโอเค เลือกเดินม้าครับ ขึ้นเบี้ยตัวนี้ครับสำหรับ AI ครับเดินโคนขึ้นมาผูกเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK AI ทะแยงเม็ดขึ้นไปประจำตำแหน่งครับ จะเล่น จะผูกหมากแบบไหนครับสำหรับ AI ในกระดานนี้ ปู2เบี้ยขึ้นไปครับ โค้งเบี้ยนั้นเป็นทรงม้าเทียมครับดูว่าจะเล่นม้าเทียมหรือเปล่าครับ AI ในกระดานนี้ ขึ้นโคนครับ โดดม้าขึ้นมาผูกกันครับสำหรับผู้เล่น POK เป็นม้าโยงขวานะครับ ครับเปิด3เบี้ยขึ้นไปลักษณะนี้โอ้โห ปู3เบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ AI จะทิ่มเบี้ยสูงหรือเปล่าครับโค้งเบี้ยปู3เบี้ยลักษณะนี้นะครับ เอาละครับฝั่งผู้เล่นโอเคก็ยังเฉยๆครับปู2เบี้ยขึ้นมา พยายามเข้ารูปม้าโยงขวาครับ AI ได้จังหวะครับทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไปครับตามระเบียบนะครับตามสเต็ปเอาละครับ เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เลือกเดินโคนขึ้นไปผูกเม็ดครับ ดูว่า หมากรุกในกระดานนี้จะ ทั้งผู้เล่น POK แล้วก็ AI จะมี ช็อตเด็ดช็อตไหนให้เราได้เอาไว้ศึกษาเพื่อเพิ่มวิทยายุทธในการ เล่นของพวกเรากันนะครับ นะครับเดินม้ามาริมกระดานฝั่งขวาครับสำหรับผู้เล่น POK AI ทะแยงโคนขึ้นไปครับเสริมแนว ตั้งรับนะครับ กินสัตว์ครับ AI ใช้เบี้ยตรงนี้กินขึ้นไปผูกเบี้ยสูงไว้ครับ รักษาเบี้ยสูงไว้นะครับ เดินเม็ดเข้ามาต่อครับแลกกับเบี้ยสูงเลยครับสำหรับผู้เล่น POK AI สนใจครับ กินขึ้นไป ต้องใช้คนขึ้นมากินครับจังหวะนี้เอาละครับ ดูว่า AI จะถอดหมากผู้เล่น POK ได้ยังไงนะครับ จะใช้วิธีไหนครับเอาครับปูเบี้ยก้ามปูครับ โอ้โหจะลงบ่อหรือเปล่าครับเบี้ยริมกระดานฝั่งขวาของผู้เล่น POK ลงบ่อครับ ทิมเบี้ยสูงขึ้นมาไล่มาครับเป็นแผนของ AI หรือเปล่าครับ สำหรับ จังหวะนี้อยู่ดีๆก็ เล่นเบี้ยก้ามปูนะครับเอาละครับดูว่าเรามาดูกันยาวๆครับ เดินเบี้ยริมกระดานผูกกันไว้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ได้จังหวะ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับ ไล่มาครับกินตัดไหมครับโอ้โหไม่เลือกกินตัดนะครับแต่เลือก เดินม้าหลบนะครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับ นะครับ AI ทะลวงขึ้นไปครับไปหงาย ใช้โคนขึ้นมากินครับ มาถึงจุดนี้รูปแบบการตั้งรับของทั้งคู่ก็ยัง เหนียวอยู่นะครับ ดูว่าจะ ช็อตไหนจะมีช็อตเด็ดช็อตไหนให้เราได้จุดเปลี่ยนของเกมนะครับอยู่ที่ช็อตไหนนะครับ เดินคูณขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK ผูกเรือให้ถึงกันครับ AI ก็ขึ้นขุนเหมือนกัน ยังสูสีครับสำหรับ ผู้เล่น POK และ AI นะครับในขณะนี้ เดินโคนครับ AI เลือก เปิดม้าครับผูกเรือให้ถึงกันครับ AI เดินเรือมากดตานี้ครับสำหรับผู้เล่น POK จะโถมกำลังบุกมาทางปีกซ้ายของกระดานหรือเปล่าครับ มีแผนอะไรในใจครับสำหรับผู้เล่น POK AI ทะแยงเม็ดขึ้นไปครับ โดดม้ามาสำหรับผู้เล่น POK AI อยู่ๆก็เดินเรือมา เส้นนี้ครับ คิดจะทำอะไรครับ AI เอาละครับ กดไปกดกลับครับสำหรับเรือ เดินโค้งขึ้นมาผูกเม็ดอีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็เป็นการเปิดทางเรือนะครับ ขนาบเรือครับสำหรับ จังหวะนี้ของผู้เล่น POK AI โดดม้ามากินครับเห็นเบี้ยลอยครับเบี้ยขาดอยู่ทำไงครับสำหรับผู้เล่น POK สวนด้วยการเดินเบี้ยตรงนี้ขึ้นมาไล่ม้าครับแม่แสบจริงๆครับ ม้าแทนที่จะโดดกลับครับโดดเข้าไปกินเบี้ยครับโอ้โหเอาละครับ เป็นการ ซื้อทางนะครับเปิดทาง ให้กับตัวหมาก ในการขึ้นหมากนะครับดูว่า AI คิดอะไรอยู่นะครับ โดดม้ามากินครับจังหวะนี้ ปูสองเบี้ยมาครับไม่ให้กินฟรีๆครับ ใครจะยอมให้กินเบี้ยกันง่ายๆครับฝั่งผู้เล่นโอเคว่างี้ครับ AI ตื้อครับจะกินเบี้ยให้ได้ครับ ทิมซะเลยครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้กินตัดหรือยันครับ AI กินตัดครับ เอาละครับทางปีกซ้ายของกระดานนั้น AI นั้นจะบุกนะครับเอาครับกินตัดเข้ามา ไล่ม้าครับม้าไปไหนครับ ม้าอยู่มาได้ครับ โดดมาตานี้ครับผม จะมาลุกหรือเปล่าครับสำหรับ ม้าขาวของ AI นะครับ ทำลุกไปหนึ่งทีครับสำหรับ AI ฝั่งผู้เล่นเขียวว่าสบายมากครับลุกแบบนี้โอ้โห AI จะเอาเรือมาซ้ำหรือเปล่าครับเนี่ย ขุนนั้น ม้าขาดอยู่นะครับ เสร็จครับจังหวะนี้ โอ้เสียม้าไปฟรีๆเลยนะครับ แล้วขุนอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้นะครับอันตรายนะครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับ เดินขุนมาตัวเดียวโล่งๆนี้นะครับ AI เลือกใช้เรือทำลุกครับ เมื่อจังหวะเมื่อสักครู่นี้พลาดนิดเดียวนะครับสำหรับผู้เล่น POK เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับสำหรับการเล่นหมากรุกนะครับ เดินผิดตัวเดียวนี่อาจจะทำให้ ตัวหมาก รูปแบบ การบุกการผูกหมากนี่อาจจะรวนได้เลยนะครับทำลุกครับจังหวะนี้ของ AI ครับ จะจบยังไงครับเนี่ย ครับ AI ครับ เลือกเดินเรือมาผูกครับโอ้โห ยุ่งนะครับอย่างนี้เรือมาอีกตัวหนึ่งครับ จะหนีรอดหรือเปล่าครับเนี่ยสำหรับ ขุนแดงของฝั่งผู้เล่นโอเคจังหวะนี้นะครับโอ้โหจะแก้ไขยังไงครับ เอาครับ จะมาตัดเรือครับต่อเรือครับจังหวะนี้ AI บอกไม่ต่อครับ เลือกทำลุกครับโอ้โห ใครจะไปต่อง่ายๆนะครับก็เป็นการก็จบกันที่จุดนี้เลยครับผม ก็เป็นการที่ผู้เล่น POK นั้น ขอยอมแพ้นะครับ ก็ถ้าเราอ่านหมากกันต่อไปก็มีตาเดียวที่จะหนีได้ก็คือมาตานี้นะครับ ก็จะจบด้วย เรือตัวนี้เข้าไปทำลุกอยู่ดีนะครับผมก็จบกันที่จุดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งกระดานที่มีความยอดเยี่ยมนะครับในการผูกหมากนะครับ ก็เกมผูกหมาก ในช่วงต้นกระดานก็ค่อนข้างที่จะมีความเหนียวแน่นนะครับสำหรับผู้เล่นPlayOKนะครับ ก็มาพลาดนิดเดียวนะครับ ตรงบริเวณปีกซ้ายของกระดานนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นกรณีที่น่าศึกษานะครับ อีกหนึ่งกระดานนะครับ แล้วก็รูปแบบการผูกหมากของ AI นะครับ การขยายหมาก การถอดหมากเข้าทำแต้มนะครับ ทางปีกซ้ายของกระดานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ก็น่าศึกษามาก เป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่เริ่มที่จะสนใจในการหาแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะอยากเล่นหมากรุกไทยให้เก่งๆนะครับ ผมก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเกมในกระดานนี้นะครับ ผม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมแบบนี้เอาไว้ให้พวกเรานะครับ ได้ ศึกษาแล้วก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็เป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากเล่นหมากรุกไทยนะครับ ผมเอาไว้เพิ่มวิทยายุทธนะครับให้กับพวกเรานะครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ในกระดานนี้ก็ศึกษาทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็มาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะครับ ผม ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับชอบรูปแบบการเล่น หมากรุกในกระดานนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ได้สร้างคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมความเพลิดเพลินกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.